สำหรับเหรียญรัด7ในรอบนี้มีเหรียญไหนน่าสนใจบ้างหรือเปล่าเอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะทั้งหมดเป็นตามนี้เอารูปให้ดูก่อนแต่เพื่อนๆน่าจะเห็นกันแล้วและผมก็จะสรุปเลย หยุดเดี๋ยวนี้อย่าเด้อนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีเหรียญที่คือไหนๆเราจะเติมทั้งที ก็เอาให้มันดีไปเลยดีกว่ายกตัวอย่างว่าเหตุผลนะอันนี้ตอบแล้วนะว่าอย่าแต่ที่เหลือเราจะบอกเหตุผลนะครับเช่น อย่างตัว พุดดิ้งเนี่ย มัน4แท็กเฮ้ยอันนี้ดีไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่ประเด็นก็คือว่าผมมีแต่แล้วนะเมื่อกี้แต่แล้วนะเมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่าตีคิย่น skill ที่1ย้ำตีคิย่น skill ที่1ซึ่งย่น skill ที่2ไม่มี มันไม่มีเห็นปะมันจะคล้ายๆของCP9 อะครับคล้ายๆกันมันไม่มีย่น skill 2เมื่อคิ โอเคไหมอย่างของ CP9 มันก็มีแต่2ไม่มี1เห็นปะเห็นปะผมเลยบอกว่าไม่ดีเดี๋ยวเผื่ออันนี้แค่บอกเผื่อนะว่ามีคนถามอ้าวแล้วเซตไหนดีล่ะแต่ว่าอันนี้มันเซตสำหรับเหมาะสายคิ สายคินะครับ สายคิเป็นผมเนี่ยผมแนะนำเซตนี้นะปัจจุบันเพราะว่าในส่วนของโซโลคิย่น skill 2เห็นไหมแล้วก็ ไอ killer เนี่ยคิย่น skill 1แปลว่าคิเมื่อไหร่มันย่นทั้ง1และ2ดีกว่าเห็นเห็นครับเห็นเห็นเลยแล้วตัวคิดอีเวนต์เนี่ยมันก็เด้งเลือดทุกครั้งที่คิ เห็นปะมันครบกว่าเลือดกระเด้ง skill ก็ย่นยังไงก็ดีกว่าทั้ง2 skill ด้วยนะส่วนแท็กได้เป็นตามนี้นะครับ แท็กได้ตามนี้นะโอเคไหมเนี่ย skill 2ย่น 14% skill 1ย่น 20 แล้วก็ boost เวิร์ดอะไรก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าเอาคิ อันเนี้ยดีกว่า เห็นไหม ส่วนเหรียญอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าคุยสักเท่าไหร่ถ้าถามผมนะ ก็คือข้ามเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ